สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนดึกๆ ละกันนะคะ สวัสดีตอน อย่ากัดลูก อย่าดื้อ นี่ๆ มึงเนี่ย พ่อสิเปิดหยังให้นี่ เอ๊ะ มาพี้ไว้ มาพี้ไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว กะสิพะรุงพะรังแหน่จักหน่อยเด้อทุกคน ขี้โผ ขี้โผอ่องลอง บ่าวน้ำเพิ่นกำลังสิไปอาบน้ำนะพี่น้อง
จ้า จะไปอาบน้ำจ้า
<laughs> ทางด้านหลังนี่ที่กองอยู่นี่คือเป็นผ้าเตรียมที่จะ
คือฉันปวดหัวมากเลยจ้ะเธอ เธอพาฉันไปตากแดดวันนี้ สวัสดีครับทุกคน แล้วก็น้องมีตัง
มีตังอยู่บ้านนะลูกเนาะ เก็บเสื้อผ้าละกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็สิได้
สิได้อวย
กลับไปบ้านบ่าวน้ำพี่น้อง อาบเร็วๆ นะ จะได้เปิดกล่อง
บ่ ค่อย
บ่อะไรล่ะ
ซักเครื่องซักของ เอ้า
ค่อยซักเสร็จแล้ว มีแต่เจ้าตาก
อุ้ย
หุยอะไรล่ะ
ตากเนี่ยเจ้ามาตากก่อนที่
อ้าว ตัง
มันคือหนาวอะ
อีหยังติดคางนี่ลูก เม็ดข้าว เบิ่ง ปอกให้ไหม ลงมา เบิ่ง ปอกให้ไหม กำลังดื้อกำลังซน ตอนนั้นนอน ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะ ไปพี่น้อง ไปตากผ้าให้บ่าวน้ำก่อน แล้วค่อยมาเปิดกล่องกันนะคะ โอเค อุ้ย อุ้ย นี่ เปิดกล่องอะไรเอ่ย มีตังบอกว่ากล่องอะไรเอ่ย นี่มันก็สวยเขานี่ เขาจะขึ้นกล่องแล้วนี่ เอ้า เออ อยู่นั่นแหละ ไปตากผ้าให้นางงามก่อน
โอ้ย หกเด้
ของก็เยอะนิดนึงนะฮะ ว่าแม่นสิยากครัว โอ้ย เฮ็ดกับของข่อยนะ เอาแล้วจะเอามาทำไมล่ะ มาพี้ลูก มาไหม อันนี้จะแกะกล่องนะฮะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณพี่เย็น แล้วก็พี่จุ๋มนะฮะ
มีตังจะมีขนมกินแล้ว
มีตังจะได้อะไรเนาะ นี่ ตังตัง พี่ลูกมาส่องพี่ไหม
ใจ
วิ มาดูที่
อุ้ย
อุ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร แอบแล้ว แอบแล้ว
แล้วเอามาปลูกอันนี้นะ
อันนี้คือเมล็ดทานตะวันพี่จุ๋มให้มาปลูก
เอา มันคือว่าเป็นอันแล้ว อ๋อ มีสองแบบ
มีเม็ดน้อยกับเม็ดใหญ่ แล้วก็ขอบคุณนะครับ เฮ้ย
ย่าน
ย่าน เอาแล้วก็ อันนี้ของเล่นเจ้าแล้ว อุ้ย ลูกข่อยไป ลูกข่อยตื่น ลูกข่อยตื่น ไปลูก มันคืออะไรเนี่ย มีสองถุงนี่นี่ เม็ดทานตะวัน แล้วก็ ไหนไหนลูก ไหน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  บอกว่ากลัว กลัวก็อยู่ตักนี่ กลัวก็อยู่ตักนี่ อุ๊ย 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 อย่า ลูกย่าน ลูกย่าน โอ้ ฉันยกยก ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน ในของเล่นยังไม่ชินนะฮะ เอาออกก่อน นี่ ได้หัวอาหารเขา หนึ่ง สอง
นี่เป็นแบบเม็ดเนาะ
สาม สามถุง แล้วก็อันนี้จะเป็นที่กัด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดนะฮะ โอ้โห
โอ้ย ชุดมันน่ะนะ
ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่ไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีตังก็โตขึ้นเรื่อยๆ มาดูสี มีสีนี้ด้วย สีม่วงนะฮะ ใหญ่ไปไหมลูก
ใหญ่โพด
ใหญ่ไปนิดนึง ไหน วันนี้เราจะใส่ นี่ ใส่ไหมลูก อ๋อ ใส่ให้มา โอ้ โอ้
มันบ่มีติแบบกระดูก
ไม่มี โอ้โห คุณหญิงจะใส่ชุด เบอร์มีตังค์เบอร์ ใหญ่ไปนิดนึง เอาไป เอาไป ยาก มันคือใหญ่ทะลุ มันรุ่นโตเลยนะเนี่ย
รุ่นใหญ่
ดูซิ มันไม่เห็นนะ มันจ้า
หัวสีสะท้อนเฮ้ย
เออ มันไฟมันอันนี้เกิน อุ้ย ลูกตกใจหมดเลย ดูสิคะ คืออะไร คืออะไรเนี่ย <laughs> อุ๊ย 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 เอาเดินสิ ใส่สีทองหรือใส่สีม่วง ใส่สีหยังเฮ้ย โอ้ มีโบแดงด้วย
มันเป็นอันกินบ่หรือเป็นอันกัดมัน
เป็นอันกัด คุณเนี่ย คุณเนี่ย มีตังได้ชุดแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่เย็นและก็พี่จุ๋มนะครับ ซื้อหัวอาหารมาให้สามซอง เอาให้ทีละอันติล่ะ นี่ ชอบกัดดีนัก เอา กัด กัดสิ กัด เออ ลูกตื่น ได้อันนี้มาให้เขา มันเป็นของกินหรือมันเป็นอะไรวะ
เธอก็อ่านเอาสิ
ดูในซองสิ ขับไปแล้ว สามชิ้น นี่คืออะไร
<laughs> เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นของกัดนั่นแหละ อ่ะ
เจ้าก็ไว้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเขาเจ้าฝากซื้อกระเป๋า ก็เลยสั่งมาพร้อมกันหมดแล้วทุกคน
อ่ะ มัน
ก็มันเป็นอันนี้ นี่ นี่ หมดแล้ว อันนี้ก็คือได้แค่นี้ของมีตังค์ล้วนๆ ของตัวเองไม่มีอะไรเลย ได้ อันนี้สามซอง เขาชอบกิน แต่ตอนนี้นะ นางได้อันนี้ไป นางคาบเลาะแล้วตอนนี้ มาพี้ลูก มาพี้ นี่ นางได้อันนี้ไป เขาเรียกที่กัดมั้ง
อีหยังเลย
ไม่รู้ มากับทีมเธอ เป่าไปทุกที่
นี่ นี่ นี่
อ่ะ ใหญ่ไปไหม อ่ะ คาบ เอาเลาะ เอาเลาะ โอ้ โอ้ย โอ้ย เอาชุดใหญ่ เป็นไรลูก เป็นไร เป็นไร
โอ้ย กระบะ ที่ปลดเนาะ มันใส่บ่ได้ ถ้ามันใหญ่จังนี้ถึงใส่
ใหญ่ไป ใส่ได้อยู่ ไหนใส่สีม่วงดิ ใส่สีม่วงดิ เอาใส่สีม่วงให้ลูกดู ปึ๊บ มันใหญ่นิดนึง เอาเนี่ย เอาเนี่ย เอาของกินไว้ลูกอ่ะ ตั้ง
โอ้โห
ตั้งเอ้ย ตั้ง หนี เอาถอดให้ ถอดให้ น่าจะไม่ชอบ มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินนะครับ เบอร์ 3
ไว้ใหญ่จังใส่
โตเกินไป นี่หอมแล้วนี่ หอมแล้วนี่ หอมแล้วนี่ โอ้ อ่ะ ป้อนลูก กินแล้วทีนึง อุ้ย ทำไมสวบใส่ขนาดนั้นนะ
ต้องได้ใส่ตู้เย็นนะมัน
เออ มันต้องแช่อยู่แล้ว เพราะมันต้องแช่ตู้เย็นไว้ พี่ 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 มาพี่ลูก นี่
มันย้าน มันระแวง
ลองบีบดู อยู่ไส เอากิน กิน กิน เราจะได้เก็บเสื้อผ้า เร็ว กินเร็วๆ จะได้เก็บเสื้อผ้าเร็ว เอาไปกินกับแมวไป เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย หันไว้หลังปุ๊บ
โอ้ย เห็นนะ
ตกใจไปแล้ว
อันนี้กิน
ยังไงก็ขอบคุณพี่จุ๋มแล้วก็พี่เย็นนะครับ ชุดนี้ก็คือใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวรอให้เขาโตก่อน เฮ้ย งงแล้วทีนี้ มันคืออะไร อ๋อ มันติด เอา งงแล้วทีนี้
หมดแล้ว
ชุดกีบเฮา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตรุษจีน สีทอง พิงเกิล
สโม
อันนี้ก็เป็นม่วงชาแนลนะฮะ ยังใส่ไม่ได้ มีตังค์ยังใส่ไม่ได้นะฮะ ไป อันนี้จะพับเก็บไว้ โอ้ย อย่าเฮ็ดกับลูก ไปแล้วนะ ซื้อมาให้เล่น ย้านจ้อย
โมซื้อกระดูก
พอแล้ว อันแนวคาบมันนะ เอา เซ็ตลิ้นชักไว้ ก็มื้อนี้นะพี่น้อง ที่เฮาไปปากซ่องมากะตรวจตัวเองเนาะ คือไปเอ็กซเรย์เจ้าของมา ไปตรวจอยู่คลินิก โอ้ ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย ไปตรวจนี่มา ของเจ้าดิเฮ้ย ของเจ้าดิ เอามาดูดิ ปวดหัวดิ อันนี้ของบ่าวน้ำ อ่ะ ก็ได้คนละแผ่น เห็นบ่ล่ะ
ของผมก็กระเพาะเป็นแผล กินตำเยอะไป กินเค็ม กินเผ็ดเกิน
ของบ่าวน้ำเป็นกระเพาะใน เอ้ย บัก อิหยังก็ แผลในกระเพาะบ่
แผล
แผลในกระเพาะ ส่วนของบ่าวเอื้อก็คือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง ก็คือนิ่ว ข้างขวาเปื้อนนิดนึง ข้างซ้ายมีอยู่ 1 เซนนะฮะ ถือว่าคุณหมอเพิ่นก็ว่า เท่าเม็ดในมะขามเพิ่นว่า จักสิว่าส่ำใดแล้วเนาะ เม็ดในมะขาม ก็หลายคนก็อาจสิรับรู้กันอยู่นะฮะ แต่ว่าตรวจทางไทย ตรวจทางไทยใหญ่ส่ำลูกบี 1.6 เนาะ แต่มาตรวจอยู่คลินิกก่อนหน้านี้นะว่าบ่ใหญ่ เล็กนิดเดียวเพิ่นว่า พอมาตรวจอีคลินิกนี่เพิ่นว่าส่ำเม็ดในมะขามเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่ามันอะไรยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือยังไม่แน่นอน มีแต่ว่า เราจะกินยาขับพวกนิ่วพวกอันนี้ พยายามกินน้ำหลายๆ จนกว่าว่าตรวจว่า เออ อยู่ลาวบ่มี แล้วก็สิไปตรวจอยู่ไทย ถ้าว่า เออ ทั้งไทยทั้งลาวบ่มี แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะ ถ้าสมมุติว่า <laughs> ก็คือไปตรวจมาเนาะพี่น้อง ก็เบิดอยู่ ของข้อยเบิด 80 พันเอง 100 ปลายบาท ก็ถูกนะ
ของข้อยเบิด 330,000
เพื่อนผู้นี้เบิดประมาณ 500-600 เนาะ แต่ของบ่เอื้อเบิดแค่ 100 ปลายบาท เลิศ
ยัง
อะไรวะ เบิดประมาณ 100 150 มั้ง เนี่ยเนาะ แต่ก็ถูกกว่าคลินิกก่อน คลินิกก่อนแพง มันหมดไป 700-800 ที่ไปตรวจบ่แม่นหยังใด คือเฮาก็อยากฮู้เนาะว่าทำไมถึงตรวจบ่อยๆ เฮากินยาดู๋ๆ เฮากินหยังแบบน่ะ หวานตงหวานต้มหยังซี้ เฮาก็ต้องไปเช็ค กินแล้วก็เช็ค กินแล้วก็เช็คนะพี่น้อง บ่แม่นว่ากิน กิน กิน กินอย่างเดียว เออ มันก็บ่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกินแล้วก็ต้องเช็ค
ข้อยทุกอย่างปกติ ถ้าแต่เป็นกระเพาะ เป็นแผลกระเพาะนะ
คือวันนี้ที่ไปปากซองก็ได้อันนี้มาพี่น้อง ได้ชุดไปฝากน้องลำมันด้วยครับผม ไหนเธอเอามายื่นดิ อันนี้กางเกง ไหนเสื้ออีกตัวหนึ่ง นี่ ได้เสื้อกีฬาหนึ่งชุด
โอ้ มันสิบ่น้อยโพดบ่วะ
กับเสื้อแขนยาวของน้องลำมันนะฮะ พอดี
ถ้าน้อยก็ให้อันอีข้องมา
พอดี
พอดีแล้วแหละ
ลำมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่
2 ปีเนาะ ลำมันก็ได้
เบอร์ 2 อันนี้กางเกง
กางเกงนี่พอดี
ซื้อให้เป็นชุดเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผ้านิ่มๆ อุ่นๆ เลย ต้อนรับอากาศหนาว
หนาวอีแม่ว่าอยู่บ้านก็ได้
เหรอ
มันเย็นมื้อนี้แหละ
เออ
เป็นลมมื้อนี้
ก็ได้ชุดนี้ไปให้น้องลำมัน ยังไม่ได้ซักเด้อ <laughs> ให้แม่เขาซักเอา อันนี้เป็นกางเกง
แม่ก็ยังได้ท้องอยู่ แม่นละคลอดได้บ่
คลอดเดือนไหน
เดือนนี้บ่หรือเดือนหน้าแหละ
เหรอ อ่ะ เอาไปเก็บ ไม่ต้องใส่ถุงหรอก เก็บใส่กระเป๋าไปเลย แล้วก็มีของฝากพ่อด้วยทุกคน
จากเสื้อ
นี่เป็นเสื้อ เป็นเสื้อตัดนะฮะ สั่งเขาตัด มันนิดนึง
จะตัดเท่าใดนี่
1,500 เป็นเสื้อตัด 1,500 เลยนะ
นั่นแล้วก็ยังบ่อยากตัด มันจะเป็น
ก็ตัดงาม แต่ว่ามันทรง
<laughs>
มันทรงผู้เฒ่าไปนิดนึง
บ่ เจ้าเลือกผ้าเอง อยู่ที่เจ้าเลือกผ้า
ก็ฉันไม่รู้เนาะ แต่คิดว่าเสื้อตรงเสื้อตัดก็เอาแล้วก็ตัดไป โอเคนะฮะ อันนี้ให้พ่อ เอาเฮ้ย ไปเอากับอันเสื้อผ้าเขาก็ลายแท้ ปูนบานาภรรยามันลงลาย อันนี้คืออะไร
ยาเสียกิน
ลดกรดเหรอ เยอะ เอาไปไป เอากระเป๋าค่อยมา จะได้เก็บเสื้อผงเสื้อผ้า ลูกสาวกินอิ่มแล้วก็นอน อันนี้กางเกงลิงนะฮะ อย่าดูดีกว่า โกยมา
จะเอามืออย่างกระดักกระโดด
ก็แค่ลองเฉยๆ
เออ
ก็แค่เก็บดูเฉยๆ อันนี้ต้องเอาเมือนะนี่ ยาสีฟันนี่ เอาไปใส่กล่องเจ้า เอามาให้แม่หลอดนึง
มันยังอยู่ในหลอด มันจะซื้อยัง มันค่อยซื้อก็ยังบ่ได้ใส่อยู่
นี่ก็เก็บไว้
คอลเกตอะ สบู่ก็ยังก้อนหนึ่งบ่ได้ใส่
อันนี้นม อันนี้ล่ะ
ไม่มี
งั้นก็แกะเอา คนละซอง ใส่กระเป๋าเธอ กระเป๋าเธอไม่มีอะไร เอาเสื้อนี้ด้วย ของพ่อ ของลำมัน ไป สบู่ล่ะ
สบู่ยังมันก็มาขัน
อยู่บ้านนะ เออ ถ้ายังก็ไม่เอาไปนะ
อีงอน
โอ้ย พะรุงพะรัง
แปรงสีฟันกันยัง ตัวบ่ได้ใส่
ดี อันนี้กางเกงดำนาเด้อ มีอยู่
ดีเด้ กางเกงดำนาคนบ่ได้ดำ
มีอยู่พุ่นนะ
เอาตัวนึงเลย
เอาไป แล้วก็จะทิ้งไว้ที่นู่น ถ้าหนูอยากกัดก็ให้มันกัดไป นี่กระเป๋าก็เต็มเลย
เธอก็หิ้วนะ
ก็ทั้งเป้ทั้งหิ้วอีกเหมือนเดิมนะ ถ้างั้นนะ ใช่ไหม <sighs> เดี๋ยวเก็บกันพี่น้อง <laughs> พู้นแล้ว พู้นแล้วพี่น้อง บ่มีนางว่า <laughs> ชุดไทยแล้วสิเต็มกระเป๋า สรุปกะ
ของอีเมลไปซื้อซิ่นมาให้เรา
ได้หนึ่งกระเป๋า ส่วนอันนี้ไม่เอา เพราะว่าเอาไปนี่กะบ่ได้เก็บลงมานำ เอาไปถิ้มไว้อยู่พุ้น เพราะว่าหน้าฝนก็ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บลงมาแค่เป็นบางตัวนะฮะทุกคน แต่ว่าไปรอบก่อนน่ะไปเป็นเดือนเนาะ ข้อยก็เลยเอาสองกระเป๋า อันนี้เราไปแค่ 2-3 วัน ก็เลยเอาแค่กระเป๋าเดียวนะฮะทุกคน โอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเก็บเสื้อผ้าแกะกล่องมีตังค์ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ลูกสาวก็นอน ตกลงนะชุดนะใหญ่โพดเนาะ เดี๋ยวถ้าบ่าวเอื้อได้มีโอกาสได้ไปเขมราฐก็สิไปแวะอีกนะฮะ ไปเบิ่งว่า
ทุกอย่าง
มีชุดทุกอย่าง 20 มีแบบชุดน้องหมาเซ็กซี่เซ็กซี่เหมือนเดิมไหม เขาบอกว่าขายดี เขาบอกว่า แบบที่ซื้อมานะ ขายดีอยู่ว่าซั่น
เสื้อลูกไม้
เป็นผ้าลูกมงลูกไม้ เพ็กๆ พัก
ไว้ผ้าลูกไม้อย่ามาเฮอมากะ
ลอง ไม่ลองไม่รู้ โอเคทุกคน พรุ่งนี้ติดตาม เราจะไปบ้านบ่าวน้ำกันนะครับ ก็จะมีเจ๊ตุย เจ๊สี บ่าวลีโอนะฮะทุกคน แล้วก็ติดตามว่า เราจะไปทำคอนเทนต์อะไรกันดีนะฮะ